มือถือความจำเต็มแก้ได้ด้วยวิธีการลบแอปแบบถูกวิธี ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับครูหนึ่งสอนดีวันนี้จะมาแนะนำสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องมือถือความจำเต็มทั้งทั้งที่เราลบแอปต่างๆ ที่เราไม่ใช้งานออกไปแล้ว มือถือก็ยังเต็มอยู่ดี ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการลบแอปพลิเคชันแบบถูกวิธีกันเลยครับ ซึ่งในวิธีนี้จะเป็นวิธีการลบแบบเกลี้ยงหมดจด ไม่ให้ซากหลงเหลืออยู่ในเครื่องของเราเลย ถ้าทำแล้วจะช่วยป้องกันไม่ให้แอปมาแอบดักแอบดึงข้อมูลในมือถือเราได้ เราไปดูวิธีกันเลยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการลบแอปแบบทั่วไปที่เราลบกันก่อนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราจะลบแอปพลิเคชันในมือถือ Android นะครับอ่ะเดี๋ยวครูหนึ่งจะยกตัวอย่างให้ดูแอปตัวนี้นะครับ กดค้างไว้ แล้วกดลบ แล้วกดยืนยันลบแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าใครลบแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นวิธีที่ผิดมากๆเลยนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวมาดูวิธีที่ถูกต้องกันก่อนครับ ว่าวิธีการลบนั้นจะลบแบบไหน ให้ทุกท่านนะครับ ไปที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ แล้วไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือเราครับ โทรศัพท์มือถือแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ย การเข้าฟังก์ชันเมนูเนี่ยอาจจะแตกต่างกัน แต่ครูหนึ่งแนะนำให้ทุกท่านนะครับ ไปที่แหล่งรวมแอปให้ได้นะครับ ในที่นี้นะครับครูหนึ่งใช้มือถือ Oppo นะครับ ดังนั้นก็จะทำตามนี้ ไปที่การจัดการแอป ไปที่รายการแอป แหล่งรวมแอปที่ครูหนึ่งว่าก็คือตัวนี้ครับ เป็นที่จัดเก็บแอปทั้งหมดนะครับ มันจะมีแอปเต็มไปหมดเลยแบบนี้ครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับใช้มือถือที่แตกต่างกับที่ครูหนึ่งใช้นะครับ ก็พยายามหาแหล่งรวมแอปตัวนี้ให้ได้นะครับ แหล่งรวมแอปในที่นี้ก็คือรายการแอปอะครับนะฮะ มันจะมีแอปต่างๆ รวมอยู่ในนี้แบบนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาได้แล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วเราจะไปเลือกลบแอปที่เราต้องการจะลบออกครับ อ่า เดี๋ยวในที่นี้ครูหนึ่งจะยกตัวอย่างจากแอปตัวนี้นะครับ Garena นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างวิธีการลบเฉยๆนะครับ ส่วนท่านผู้ชมต้องการจะลบแอปตัวไหนออกก็ให้ทำตามนี้ได้เลยนะครับ ไปที่การตั้งค่า ไปที่รายการแอปนะครับ แล้วเราก็มาเลือกแอปที่เราต้องการจะลบนะครับ กดเลือกเข้าไป หลังจากนี้แล้วนะครับ ให้เรากดบังคับให้หยุด แล้วกดยืนยันบังคับให้หยุด แบบนี้ หลังจากนี้แล้วให้เราไปที่เก็บ กดล้างแคช ตอนนี้เป็นศูนย์แล้วนะครับ กดล้างข้อมูล กดปลอดโปร่ง จะสังเกตเห็นว่าทั้งแคชและข้อมูลเป็นศูนย์แบบนี้ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดย้อนกลับไป กดลบ กดตกลง เมื่อได้ตามนี้แล้ว กดปัดแอปทั้งหมดออกไปได้เลย แบบนี้ ทีนี้เจ้าตัวแอปที่เราต้องการจะลบก็ลบออกไปแล้ว เห็นไหมครับ ใครใช้วิธีการลบแบบไหนกันอย่าลืมคอมเมนต์เล่าให้ครูหนึ่งฟังบ้างนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันความรู้ดีๆแบบนี้กับเพื่อนๆร่วมกันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ